สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูสูตรบนกันต่อ เอาคลิปนี้สูตรที่มันเข้า มาโต แต่มันเข้าตัวกลับ ไม่เป็นไรเราก็ถูกอยู่ ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่งวดนี้ งวดที่แล้วที่ไม่ ไม่ได้เยอะ มันได้ครึ่งเดียว ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ดูกันเลย เอาสูตรที่มันเข้าเนาะ เอาสูตรที่มันเข้า ไม่ต้องดูสูตรก็ได้เนาะ บนจับคู่ ประจำวันที่สิบหก ทับหก หกแปด ย้อนดูต่อสองหนึ่งแปด สองหนึ่งสาม สามแปดแปด ล่างไปที่ศูนย์หก เออตามไม่เห็น แสนหนึ่งครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง สิบล่างสองที สิบล่างบวกสอง ครั้งเดียวเลยจ้ะ หมื่นหนึ่งครั้ง พันสองครั้ง บวกแปดคงที่เอาสูตรนี่แหละมันเข้าดีอยู่ ก็คือสองบวกหนึ่ง บวกศูนย์บวกสอง หนึ่งบวกหกบวกแปด สองสองเป็นสี่ได้ห้า บวกห้าได้ศูนย์ หกเจ็ดได้ห้าเหมือนกันเอา ตัวนี้ห้า เจ็ด เก้า บวกสองบวกสอง จับคู่ก็คือห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า หรือจะตัดห้าออกวะ เอาเป็นบวกหนึ่งเป็นห้า หกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หกคู่ หกคู่ชุด หลักร้อยเราก็เหมือนเดิมแหละ และสองสองเป็นสี่ บวกหมื่น บวกเจ็ดคงที่ ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง สองสามเก้า ก็คือ สองศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า เก้าศูนย์เก้า เห็นไหม เห็นไหม งวดนี้เราก็จะถูกอีกเหมือนกัน งวดนี้ก็จะถูกอีก เพราะว่าเลขมัน มันลงตัวดีไหม <laughs> ทำดูแล้วทุกสูตรมันก็ลงดีอยู่ ห้าศูนย์ห้าเก้าเนี่ย ห้าศูนย์ ห้าเก้านะ ถ้าใครชอบก็จัดซื้อไว้เลย เดี๋ยวมันอั้นในห้าเก้านี่ ออกมามันจะอั้นได้เลขตัวนี้ ไม่งั้นก็เอาห้าศูนย์ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ สองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้า แปดเจ็ดล่าง แสนหนึ่งครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง สิบล่างบวกสอง สองครั้งบวกแปดคงที่ ก็คือสอง บวกห้า บวกแปดบวกสอง สิบห้าหกเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง ตัวกลับเลยนี่ สองมันอยู่ในหลักสิบแต่มันมาเป็นหลักหน่วยมันมันสัญจรมาเลยเป็นเนาะ เล็งสองห้าเต็มเต็มเลย ไปออกห้าสองจ้อย ห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกสองบวกแปดจอพูดเนาะ เท่ากับสิบได้ห้า หกเจ็ด แปดเก้าบวกสองบวกสองตัวนี้ จับคู่ก็คือเจ็ด ห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า สองห้า สองเจ็ด สองเก้าเจ็ดแปดเก้าเข้าแต้มตัวเดียวนี้ดิ ก็เลยได้เยอะ <laughs> แต่ละสูตรออกมามันมันไม่ชนเยอะมันชนตัวเดียว สี่บวกห้า บวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเท่ากับ หก เจ็ด สามหลักร้อยมัน นี่ก็สามนี่ก็สามสามงวดเลยดิมันติดมาหลักร้อยนี่ แต่ก็เข้าทุกงวดอยู่ดอกนะ หกสองห้า สาม สองห้า เจ็ดสองห้า เต็มเต็มเข้าโต๊ดด้วยนี่ มันเข้าโต๊ดเลยนี่ ตอนที่ทำทำ งวดที่แล้วมันก็มาอย่างนี้เลย เพราะว่าสองห้านี้ มันมันติดทุกงวดติดติดทุกคลิปไหม ต่อมาจะใช้มันจะแน่ไหมเท่านั้นแหละ มันจะแม่นไหม <laughs> แม่นแล้วแล้วงวดนี้แม่นที่สุดเพราะว่ามันไม่ได้ไปสัญจรมันจะตรงเลย เลขออกห้า สามห้าสอง เราก็ได้โต๊ดอยู่แต่อันนี้เราได้ตรงเพราะว่าเรากลับเนาะ สองห้า เรากลับอยู่แล้ว เพราะว่ามันมันสอนหลายครั้งแล้ว ตอนเลขเจ็ดสองดิ ได้เจ็ดสอง ซื้อเจ็ดสองเยอะเยอะมาซื้อ ซื้อสองเจ็ด ร้อยเดียว <laughs> เจ็บปวดตรงนั้นแหละ ทีนี้เอาไปเลยเต็มสปีดพันคูณพันไปเลย แสนหนึ่งครั้งหมื่นหนึ่งครั้ง สิบล่าง หนึ่งครั้งบวกสองคงที่ หมื่น บวกแปด ก็คือห้าบวกห้า บวกสองบวกสอง บวกสองคงที่ เท่ากับสี่ บวกห้าได้เก้า งวดนี้แหละเก้าห้าห้าเก้าเต็มเต็มจัดไป บอกได้ได้นี่ เตรียมซื้อไว้เลย เดี๋ยวมันจะอั้นได้นี่เลขห้าเก้านี่ สี่ห้า มันไม่มา ห้า บวกแปดบวกแปด แปดคงที่ แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกห้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกไปสองเป็นสาม บวกไปสองเป็นห้า ศูนย์ห้าเก้าห้าชอบมากเลย จับคู่คือสี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า ตัวนี้มันจะ เหมือนมันจะติดล่างสามเก้า แต่นี้บน หลักร้อยก็คือศูนย์บวกห้าบวกเจ็ด เจ็ดและแปด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สองสามเก้า หลักร้อยมาสองสามเก้า สามมันจะติดมาอีกไหม หรือว่าจะสองกับเก้า เอา เอาแต่สองกับเก้าเนาะ ก็คือสองห้า สองเก้าห้า สามเก้าห้า ผมว่าชอบ ชอบตัวนี้ด้วยจ้ะ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จับหลักร้อยใส่เอง หลักร้อยยังแม่นอยู่ดิ เก้าเก้าห้า จัดไป ตัวนี้นะคะ เขาแต้ม แต้มจะ เราจะใช้แต้มนี้จะใช้ สองบวกสอง บวกเก้า เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สาม สี่ ห้า แต้มรวมเลย เอาสามตัวนี่แหละ เก้าบวกห้าได้สี่ เก้าบวกห้าได้สี่ เท่านี้แหละ แต้มรวม มันติดตัวเดียว ถ้าแต้มสามตัว แต้มสามตัวนี้เราจะใช้ ใช้ตัวนี้กับตัวนี้เด้อ ห้าบวกเก้า แม่นไหม สามบวกสอง สามบวกสอง ตัวนี้กับตัวนี้แต้มรวม ได้ห้า หก เจ็ด แปด สาม แต้มรวม งวดที่แล้วมันเข้าศูนย์เนาะ แต้มศูนย์ งวดนี้ล่ะ สี่ สี่ ห้าหกได้ตัวนี้เด้อ เต็มรวมมันติดหกเลย ถ้าเอาตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เจ็ด ตัวนี้ไม่เข้า <laughs> ตัวนี้แต้มเจ็ดได้อยู่ดิ ห้าบวกเจ็ด เจ็ดบวกได้หกมันด้วยกันมันได้เจ็ด ตัวนี้แต้มเจ็ด ตัวนี้แต้มหก โอ้เวลาเยอะแล้ว แคปไว้ลุ้นจ้า ดูคำเตือน เก้าห้านะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า